สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ ร้อนมากเลยวันนี้ค่ะ มาเดินเล่นกัน อากาศดี เดินชมสวนกันนะคะ ร้อนมาก ปีนี้ดอกไม้บานช้ามากเลยนะคะ อืม ยังมีตุ่มๆกันอยู่เลย นี่ค่ะ ถ้าบานแล้วจะสวยมากเลยนะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะว่าชื่อดอกอะไร เดี๋ยวต้องรอรอดูตอนที่เขาบานแล้วนะคะ ว่าจะงามขนาดไหน นี่ ปีนี้ร้อนช้ามากเลยนะคะ ที่จริงปีที่แล้วบานแล้วนะคะ แต่ปีนี้บานช้ามากๆเลย ชมสวนนะคะ กุหลาบหอมมากๆเลยนะคะ นี่ สวยมากเลย กุหลาบหลังบ้านนะคะ ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ อันนี้กุหลาบขาวนะคะ ไม่ใช่กุหลาบแดง แล้วเราไปดูอีกดอกไม้อีกดอกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกลิลี่นะคะ ยังไม่บานเลยค่ะ บานแล้วดอกหนึ่ง นะคะ เต็มสวนเลยนะคะ ยังไม่บานนะคะ ถ้าบานเนี่ยก็จะหอมแล้วก็สวยนะคะ แล้วก็จะตัดไปใส่แจกันกันนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่บานเลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ขึ้นเองนะคะ ปลูกไว้ครั้งเดียว หน้าหนาวก็อยู่รอดนะคะ หน้าร้อนก็ขึ้นมาใหม่นะคะ ดอกลิลี่นะคะ สวยมากเลย มีแต่ตุ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ ส่วนหลังบ้านค่ะ ก็แค่นี้นะคะ มาสวัสดีทักทายเฉยๆนะคะ ก็ไม่ได้เจอหน้ากันนานแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะคะ ที่จะ เอิ่ม อัดคลิปหรืออะไรนะคะ ก็อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ แค่นี้นะคะ เจอกัน สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะทุกคน